อ้าวมื้อนี้พิเศษมีซอยจุอ้ายเฮาพากิน
ซอยจุ
จักหน่อยอ้ายเขาจะกินโชว์
จูสามตอน
สุดยอดเลยได้บ่เรื่องจุ
มันมีตบแหน่ก็ได้หน่อยเดียว
อืม
โอ้ยตะกี้ก็ซอยกินได้คือกัน
คือบ่เห็น
อืมคักบ่
คักเลยอะ
เออมันก็สุดเท่านั้นแหละซอยจุ
โอ้ย
อืมสุดดอกินโซ่
อืมสุดยอด
สุดยอด
มีหมันข้างข้าง
อืมแต่ได้บ่มีหอมป่นมีแต่แนวนี้ซอยจุกับต้มเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะเมนูคนจน
ว่า
อาหาร
ไปกิน
เมนูน้อยๆอาหาร
อาหารเช้าอาหารเช้า
เพราะว่าว่าไปเฮ็ดกินอยู่หั่นน่ะอยู่แคมป์ของ
เช้า โอ้แสงงามเออๆโอ้แสงงามอีหลีหมอนหมอนี่
คือซอยจุ
อืมโอ้ยพันใส่ผักอืม <laughs> สุดยอด
มัน
อืมผัก
มันบ่เป็นข้าวบัวเนาะแต่ว่า
กับ